ชมบรรยากาศสดๆนะครับ ที่ศาลตาเซศาลจะมีศาลตาจันหลักกิโลให้โชคเนาะก็ถือว่าให้โชคกับ เอฟ ซี ให้โชคกับคุณผู้ชมกันถูกมาแล้วกันบางคนก็มีเงินแสนเงินล้าน มีบางคนก็ถูกเป็นสิบสิบล้านนะครับ ที่มาบนอยู่หม่องนี้นะครับก็ขอให้ผู้ใดบนในช่วงปีใหม่นี่ก็ขอให้ร่ำรวยร่ำรวย ขอให้ถูกหวยรวยเบอร์เด้อตาเซเด้ออย่ามีตาจันเด้อสาธุสาธุ
อันอันนี้ก็ล่วงได้บ่
ล่วงได้ครับผม
อธิษฐานอธิษฐาน
<laughs> อธิษฐานกะล่วงเอาเลยเด้อเดี๋ยวผมขออนุญาตถ่ายทอดนิดนึง ถ่ายทอดคนที่มาจากไกลๆ
ได้ราคาจักห้าร้อยคูณ
ห้าร้อยคูณห้าร้อยขอสามตัว
ตา บอกเพิ่นเฮ็ดกาแฟให้หนูในเด้อแก้วหนึง
อืม
เพิ่น
เอาเอาหวานหวานในเด้อนิดนึง
มีชื่อเอิ้นบ่ค่ะหรือว่าอิหยังค่ะ
พูดซื้อเพิ่นครับเนี่ยแต่ศาลนี่ศาลตาจันครับศาลนี่ศาลตาเซสิมีศาลตาจันศาลตาเซ
ตาจัน กับยาย
ยายมี่ครับเพิ่นอยู่กันสองคนเพิ่น
ตา
ตาจันนี่เพิ่นอยู่ผู้เดียว
ตาเซ่
มาเขามื้อนั้นเพิ่นว่าเขาเพิ่นว่าเพิ่นมีผู้สาวมาแล้วเมืองมื้ออาทิตย์ที่แล้ว
อืม
เขามาเขาส่งเบิ่งเขาว่ามีผู้สาวมาอยู่นำเพิ่นแล้ว
ว่าเขาไปมีเมียแล้ว
เออ เขาไปมีเมียแล้วว่าซั่น
แต่บ่ทันมีชื่อบ่ค่ะหรือว่า
ชื่อเมียเพิ่นบ่ทันมี เขาบ่ได้ตั้งให้เพิ่นเข้ามาอยู่แล้วว่าซั่นเขามาอยู่บ่ได้สองอาทิตย์แล้ว อืมตอนนั้นเพิ่นก็มีคู่เพิ่น
ได้ครูมาอยู่นำ
เพิ่นได้มีคู่มาอยู่นำแล้วครับ
มาแล้วกับสารตาทวดยายทวด
ครับ
สี่ยายนี่ตาจัน
อืม ตาเซยายมีตาจัน
ตาตาเลยเป็นเป็นตาเสือเขา
ครับ มาเดินทางมาจากร้อยเอ็ด อยู่หม้องนี้ขอเรื่องหน้าที่การงานเพิ่นสอบครูสอบข้าราชการเพิ่นก็สมหวังกันหลายคนอยู่เนาะ เพิ่นเอาช้างเอาม้ามานี่ส่วนหลายมีแต่สอบข้าราชการติด
ก็เคยได้ยินแต่ชื่อ
งวดหน้าสิมาอีก <laughs> ครับ
มา
ส่วนหลายผู้มาแล้วก็สิมา
มาต้องมาวันพระ
โอ้ นี่เพิ่นมาจากอิหยังเกาะ
จะได้เจอนะ
บึงกาฬเนาะ
จะมาวันพระ
นี่นี่เก้าอี้เพิ่นบึงกาฬเด้เนี่ย
อีกเพราะว่าปู่กับย่าเราสิให้
เพิ่นมาถวาย
จ้าให้
เพิ่นให้อีหลีครับ ปู่ย่า
ทายบ้านเลขที่ตาไว้กันนะ
บ้านเลขที่สามสิบห้า
อันนั้นพวงมาลัยบังบังเนาะ
ทับเจ็ด ครับต้นนั้นบ้านเลขที่สิบแปดครับ
ห้าทับ
ทับ
ใจบ่ค่ะอ่านข้างในสิบ่
เอาแบบ
นั่นบ้านเลขที่เพิ่น
ทุกขั้นตอนเลยวันเถอะ
บน
เอาแบบบ่ต้องพากเลยเนาะ
อ้าวนี่เด็กคนเก่า
เพิ่นนี่ว่าเอาโชคเอาลาภ
อืม
คืออดบ่ได้พะนะ
คือโอดแม่
แสดงว่าตายายไปดึงให้หลานมาเอาโชคเอาลาภ
ค่ะ กลับงอไป
ไปก็เถียง
อืมได้นะ เคยเบิ่งอยู่บ่ครับ
ค่ะเคยค่ะ
เคยเบิ่งในทีวี
ก็ แต่แม่มาทุกงวด
ใน YouTube เรื่องอิหยังสิก็เบิ่งค่ะเบิ่ง
งวดงวดที่ยี่สิบหก
อ๋อครับ
งวดนี้งวด
แม่แม่ป้าสถาพรแกเข้ามาซุงวดครับ
บอกเล่าหนึ่งบอก
นี่ละ
วันนี้ได้แล้วบ่ค่ะ
เพิ่นกำลังสิขอ
นั่นแหละโตแล้วเขียนให้เฮาแหละตุก
ครับ
โตแล้วเขียนให้เฮาเมื่อกี้นี่แหละ
มาของ่ายบ่ค่ะ
เหมือนเลขหลวงปู่
พรงวดนี้งวดที่เท่าไหร่ครับ
งวดที่ยี่สิบหกค่ะ
งวดที่ยี่สิบหกแล้ว
อ่า
อืม
ตามหายายทุกงวดเลย
ถูกทุกงวด แต่เลขป้าสถาพรก็จะให้หลายตัวหน่อยประมาณ
ป้าพวกนับไปแล้วข่อยบ่เคยนับเลย
สามสี่ตัว
ออกแล้วก็แล้ว ออกแล้วก็แล้วกันเลยดิ ออกแล้วก็แล้วไม่เคยนับ บอก ที่นับอยู่บนมือซอนับแล้ว ที่จะคลิปเลย
ถือนี่มันมอง เจ้าเวลามองเลี้ยวรถนั่นแหละ
เออ
จอดมองหันพอดีเลยก็ถอยกลับมา
แต่ตะกี้เพิ่นคือจังอั่น
อืม
บ่รอเห็นนางบ่
มาขางถนน
บอ
เขาเรียกว่าเพิ่นย้ายมานี่เด้ก็ยังได้ว่าอยู่ตอนเราผิด
เพิ่น
มื้อนั้นมันได้ยัง
เวลาว่างหลายห้องน้ำงนจ้า
แม่
มื้อใด
ป้าเลานางแล้วเลาสิขอสามตัว ตรงๆ กับตาเซกับยายมีกับตาจัน
แต่อาจารย์หนึ่งบ่ได้บ่เอาบ่อาจารย์นั้นบ่ ได้หรือยังนั่น ได้หรือยัง ได้เลขกี่เนาะ โอ้ยัง โอ้โดน ยัง
อืมตัวเดียวกัน
ยังดังเด้
ฮึ
ตัวที่เพิ่นปักลอตเตอรี่เลย
แปดยังนะ เอาเจ็ดหนึ่งเก้าเจ็ด
หนึ่งเก้าเจ็ดตัวเดียวกันกับลอตเตอรี่เลย เจ็ด อืม
ลอตเตอรี่ป้าวะค่ะ
แม่นเราซื้อไว้เลยนะ
ไม่ไหวก็อันตรายเขาไล่ฟัน
หนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่งเก้าเจ็ด เดี๋ยวรออีกสรุปอีกที่หนึ่งนะครับ คุณผู้ชม
เอ๊ะดาวกลัวมนเอ๊ะชิมแล้วแน่
สาธุป้า
ทำไมเหมือนเลขท้ายลอตเตอรี่เลย
เหมือนกันเลยบ่โอ้ยเหมือนกันเลยนะ คุณผู้ชม สาธุสาธุตาเซเด้อ เหมือนกันเลย หนึ่งเก้าเจ็ด หนึ่งเก้าเจ็ดมีบ่ป้าแล้วสิเหมา ห่วย เอาคนละครึ่งติสาธุสาธุสาธุเด้ออ่ะ ใครเข้ามาพิมพ์สาธุสาธุนะครับคุณผู้ชมนะครับ สำหรับสถานที่แห่งนี้นะครับไม่ได้เฉพาะขอ เลขขอหวยนะครับเป็นอ่าใครมาบนอะไรก็ได้ดั่งใจนะครับไม่ว่าจะเป็นขายที่ขายทางเนาะ อ่าขายที่ขายทางแล้วก็บนเรื่อง อาจจะไปสอบ ข้าราชการสอบทหารสอบตำรวจหรือว่าอยากเลื่อนขั้นเลื่อนยศเป็นนายพันนายพล ก็มาบนที่นี่กันก็ประสบผลสำเร็จกันหลายคนแล้วนะครับคุณผู้ชมนะครับ เอฟ ซี นะครับ ใครเข้ามาก็ขอให้อ่าคนที่อยู่ทางไกลๆนะครับก็พิมพ์สาธุสาธุนะครับก็ คิด คิดเอานะครับปรารถนาเอาเนาะ ในช่วงปีใหม่นี้ก็ขอให้ทุกคน ร่ำรวยร่ำรวยนะครับถูกหวยรวยเบอร์กันทุกๆคนเด้อ จงมีแต่ความสุขความเจริญเด้อตาโซเอยายมีตาจันจงไปดลบันดาลให้กับ เอฟ ซี ให้กับคุณผู้ชม จงมีแต่ความสุขความเจริญ สิ่งไหนที่ไม่ดีก็ให้ผ่านพ้นไปในปี เก่า ส่วนปีใหม่ก็มีแต่สิ่งดีๆเข้ามานะครับ อืม เลข สาธุ
ป่าเรามาเฮ็ดประจำบ่ค่ะหรือว่าเฮ็ดเที่ยเดียวเนี่ย
เราเฮ็ดเทื่อเดียวนี่แหละครับ งวดละเทื่อ
อืม มาถือพอดีเนาะ
งวดละครั้งงวดละครั้ง
สองเทือนแม่สองวันผ่านเนาะ
สาธุสาธุ
อ่ามือเป็น เออ ผมผ่อนปากนะเดี๋ยว
เลขอันนั้นสามสี่อ่ะป่ะ
ค่ะแล้วเข้าใจเว้า
ปิงปอง
รางวัลใหญ่พ่อค้า
อ่ะนี่นะครับ ได้แล้วได้แล้ว
บ่ได้ขายจังซี่เลยเนาะพ่อค้าเนาะแต่ว่าบ่
แม่นเลยเนาะ ก็ขายช่วงนี้แต่ก่อนน่ะ
สองร้อยเลยเนาะค่ะ
ใช้เจ้ากดไว้ให้ติดตามไว้ครับ
ค่ะ
อ่ะพี่น้องทาง ร้อยเอ็ด อำเภอพนมไพรอำเภอพนมไพรสาธุสาธุครับ ขอให้กลับมาอีกเด้อจะได้ถือรางวัลที่หนึ่งถือรางวัลที่หนึ่งแล้วกลับมาอีก
แน่
ครับ
มาถือเอานี่
เลข คุณผู้ชมนะครับสำหรับเลขป้าสถาพรเนาะมาทุกวันพระนะครับ ก็คือจับ ล้วงปิงปองได้ก็คือเลข สามสี่สามสี่นะครับ แล้วก็เลขธูปเลขธูปหนึ่งเจ็ดเก้า หนึ่งเจ็ดเก้า นะครับ แล้วก็เลขความฝันป้าสถาพรนะครับ ก็คือศูนย์เจ็ดเก้าตรงกันเลยเด้อพี่น้องตรงกันเลย
ตรงกันเลยตรงกันเลย
ตรงกันเป๊ะๆเลย เลขถ่ายคือกันเลยนะครับเจ็ดเก้าอย่าลืมงวดประจำวันที่สามสิบธันวาคมนี้นะครับสำหรับเลข ศาลตะเซศาลยามีศาลตะจันหลักกิโลเฮียนให้โชคนะครับ สวัสดีนะครับผมร่วมรวยร่ำรวยสาธุสาธุ แล้วก็กด ติดตามที่สำคัญเลยครับ ต้องกดติดตามไว้ก่อน กดตรงสีแดงๆเลยครับ